สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันรอบดึกครับพี่น้องครับ ดึกเลยเด้มื้อนี้ครับ ช่วงนี้ประมาณ ตี 1:27 น.ครับขณะนี้เวลา ตี 1:27 น.เป็นของวันที่4ครับคลิปนี้ก็จะเป็นพยากรณ์4-5เด้อพี่น้อง 4-5 สิงหาครับ อันนี้ ครับ พายุขนุนครับเห็นบ่ครับ อันนี้มาสินี่เฮาเบิ่งกันแล้วเนาะจากทริปเมื่อวานที่พาเบิ่งนะครับก็คือ ในช่วงวันศุกร์นี้เพิ่นบ่ได้เข้าจีนนะครับพี่น้อง เพิ่นทำท่าว่าสิเข้าแล้วบัดนี้เพิ่นก็เจอเขาเรียกว่า แรงอิหยังสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เปลี่ยนทิศครับนี่ ครับพอจากสิเข้าเพิ่นก็เปลี่ยนทิศ ไปทาง ญี่ปุ่นเด้อพี่น้องครับ พุ่นน่ะออกญี่ปุ่นไปทางพุ่นนะครับ ครับออกทะเลไปทางญี่ปุ่นเลาะญี่ปุ่นไปจนฮอดวันพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์เบิ่งมื้อวานนี้บ่เป็นจังซี่เด้พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งมื้อวานมันริมไปนะเลาะไปนำจังซี่เด้พี่น้องแต่ว่าพอมาเบิ่งมื้อนี้ครับเห็นบ่ มันผ่านโตญี่ปุ่นไปเลยเด้ครับนี่ผ่านตัวนี้ครับ ผ่านตัวเมืองครับ นะครับผ่านตัวเมืองตัวนี้ไปเลยนะครับลักษณะของช่วงวันพุธที่เก้าเด้อพี่น้อง8โมงนะครับแต่ว่าถ้าเฮาเบิ่งไปจนฮอดมื้อจริงๆมันอาจสิเคลื่อนเนาะพี่น้องครับสังเกตถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปของเมื่อวานเนาะมันไปนำเลาะจังซี่เลยครับบ่ได้ข้ามแบบนี้นะครับแสดงว่า มือใหม่ก็สิมีความเปลี่ยนแปลงอยู่พี่น้องพายุขนุนตัวโลกนี้ก็ถือว่ามีผลต่อหลายๆ ประเทศนะครับโดยเฉพาะไทยก็มีส่วนนะครับได้รับผลกระทบเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ โอเคครับพามาเบิ่งว่า ในส่วนของ พื้นที่นะครับ ของเฮาเองนะครับมีโอกาสเกิดฝนบ่พี่น้องนะครับ มีฝนมีหยังบ่ครับถ้าเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับพี่น้อง อุณหภูมิโดยส่วนใหญ่ก็ถือว่าถ้าเป็นสีแดงๆนี่ถือว่าร้อนนี่พี่น้องนี่30เพิ่นเด้นี่ครับ ถ้าออกส้มๆก็อยู่ในช่วงกลางๆเนาะพี่น้องเนาะ25องศา25 26 27 28นะครับถ้ามองได้ขึ้น29 30นี่ที่ออกสีเข้มเป็นสีแดงไปได้พี่น้องสังเกตนะครับ ถ้าเป็นเขตที่แอดมินอยู่จริงๆก็ แอดมินอยู่ก็ยังบ่ถึงขั้นว่าร้อนมากเนาะพี่น้อง โซนของแอดมินก็ยังเป็นประมาณ26ครับถือว่าอากาศเย็นดีอยู่ครับ เย็นดีนี่ก็มีโอกาสฝนตกนี่สังเกตบ่เป็นครับพี่น้องครับตี 1ตี 4 7โมงเช้านี่มีโอกาสฝนตกตั้งแต่ช่วงนี้ไปเนาะนะครับ จนฮอด10โมงมื้ออื่นท้องฟ้าปิดจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ ตะเวนอาจสิบ่โผล่นะครับ ช่วงตี 1ตี 4มีฝนตกจังช่วงแรกเมื่อกี้ก็ฝนตกพี่น้องครับ ฝนตกในเขตของโซนของขอนแก่นนะครับ ในของ บ้านฝางเองก็ตกครับพี่น้องครับที่แอดมินอยู่เนาะนะครับแต่ก็บ่ได้โดนนะครับเหมือนจะแห้ง ลมบือๆมาแล้วก็ผ่านไปแป๊บเดียวครับบ่พอ10นาทีนะครับ แล้วก็หยุดไปเนาะพี่น้องตกแป๊บนึงนะครับแต่ก็ถือว่า ได้น้ำนิดหน่อยครับพี่น้องบ่เยอะบ่เยอะครับ ส่วนวันเสาร์เป็นไงพี่น้อง มื้อนี่ก็คืนของเสาร์วันศุกร์เนาะวันที่4ครับวันเสาร์ที่5นี่เป็นไงครับคือกันครับ ตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่4ต้อง4ทุ่มมาเนี่ย มีลักษณะมีโอกาสเกิดฝนนะครับพี่น้องครับจนฮอดเช้า7โมงเช้าจังสิมีแดดครับ วันเสาร์วันอาทิตย์อยู่ขอนแก่นนี่ถือว่ามีแดดเด้อพี่น้องครับ ฝนยังบ่มีครับรวมถึงวันจันทร์และอังคารครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าท้องฟ้าเปิดนะพี่น้องครับ ในสัปดาห์หน้านะครับท้องฟ้าน่าจะเปิดนะครับตามพยากรณ์ที่ผมเบิ่งนะครับ โอเคครับหลังจากเข้าเบิ่งในส่วนของ ในเรื่องของโอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องลืมตูดขึ้นอันนี้ขออย่าตูดขึ้นก่อนอันเบิ่งไว้เมื่อกี้นี่บ่น่าที่เกี่ยวของนะครับ เพราะปักหมุดนี่ก็คือ มันเป็นส่วนของปกติเนาะที่เราสามารถเบิ่งได้นะครับในวันจันทร์อังคารพุธอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเรามาเบิ่งในส่วนของ ของในว่าปกตินะครับที่เป็น เรดาร์อากาศเรดาร์ดาวเทียมจังซี่พี่น้องครับนี่ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตปักหมุดแป๊บนึงในส่วนที่แอดมินอยู่นะครับ นี่แถวๆนี้พี่น้องครับ นี่บ้านฝางปักเลยครับได้ธงแล้ว นะครับมือกับมาซูนดีๆเลยพี่น้องธงตรงนี้ครับซูนแป๊บเดียวมันก็เคลื่อนที่นะครับ ก็ระวังนิดนึงครับโอเคเรดาร์ดาวเทียมเรดาร์อากาศครับพี่น้องเรดาร์อากาศเราก็จะเห็นเบิ่งเรื่องของฟ้าฝนเนาะเอาเรื่องของเมฆกลุ่มเมฆครับ มื้อนี้เพิ่มมาให้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของ อุณหภูมิน้ำพี่น้องครับ พี่น้องเห็นเมฆแลนบ่ครับ ในช่วง12ชั่วโมงย้อนหลังนี่พี่น้องย้อนหลังนะครับต้องแนะนำว่าต้องบอกก่อนว่าย้อนหลังนะครับคำว่าย้อนหลังก็คือย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปตอน12ชั่วโมงที่แล้วก็ตอนนี้เที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะก็ย้อนกลับไปวาง6โมงแลงอะครับ ถ้า6โมงแลงในตีหนึ่ง ก็คือในช่วงทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องทุ่มหนึ่งมานี่เมฆที่วิ่งแบบนี้ครับ เอ้ยบ่แม่นทุ่มหนึ่งเด้พี่น้อง ผมตั้งเล็งอยู่ที่12ชั่วโมงนี่12ชั่วโมงมันต้องบวกอีก6ครับอยู่ประมาณช่วงบ่ายโมงครับบ่ายโมงมานี่ลักษณะเมฆวิ่งอ้อมมาส่วนล่างพี่น้องครับถ้าเป็นอีสานเฮาเนาะ อ้อมมาทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษพี่น้องขึ้นอุบลออกไปทาง ปากเซ่พุ่นพี่น้องนะปล่อยไปทางลาวลาวนี่คลุ่มครับ พื้นที่น้องพี่น้องไทยลาวเฮานี่คุ้มฝนตกดีตลอดครับรวมถึงทางกัมพูชาเนาะก็ตกดีกันอ้อมมาทางเวียดนามนํครับ ส่วนทางภาคเหนือเองก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับมีฝนคุ้มอยู่ตลอดในช่วง ตั้งแต่เที่ยงของวันที่3มาฮอดจนฮอดตอนนี้เนาะครับ อันนี้ผมเบิ่งย้อนหลังนิดนึงนะครับ เบิ่งที่ทางเมฆฝนนะครับ บัดนี้มาเบิ่งในเรื่องของ กลุ่ม เมฆ ท้องฟ้าแบบ ดาวเทียมครับพี่น้องครับ ก็คือเบิ่งลักษณะการเคลื่อนที่ของเมฆครับ สังเกตบ่พี่น้องครับ เมฆก็ที่มันคลุมอยู่ในส่วนของพื้นที่ของประเทศเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับ ในทะเลเองก็บ่ค่อยคลุมเดียวครับ เข้ามาอยู่เห็นบ่ครับ มาอยู่ในโซน ทั่วประเทศครับ มีเมฆคลุมหมด แสดงว่าท้องฟ้าครึ้มหมดมื้อแล้วมื้อนี้ ทุกหม่องครับ ทุกหม่องเนาะพี่น้องใช้คำนี้เลยละกัน เนื่องจากมันคลุมเต็มตั้งแต่ บ่ายโมงเที่ยงมาจนฮอดตอนนี้นะครับ ตี 1นะครับ ตี 1 20 เอ้ย 34 นาทีแล้วครับ โอเคนะพี่น้องไปต่อกันเร็วๆเลยครับคืนนี้มันดึกแล้วเดี๋ยวแอดมินสิง่วงก่อนครับ ลมพี่น้องครับเบิ่งจากเฮาเบิ่งเรื่องของฝนฟ้าดาวเทียมก็มาเบิ่งลม ลมก็ไปตามนี้ครับพี่น้อง ในช่วงนี้เนาะ <coughs> ลมก็พัดจาก พม่าครับทิศตะวันตกเนาะลมทิศตะวันตกเข้ามาครับ ก็ที่ไปทางออกเฉียงเหนือเฉียงๆไปแบบนี้ครับ แล้วก็ขึ้นเหนือนิดหน่อยเนาะพี่น้องครับโดยส่วนใหญ่ที่ออกไปทาง ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลมดีพี่น้อง ถามว่าช่วงนี้สิมีลมกรรโชกบ่ แทบบ่เห็นแทบบ่มีพี่น้องเนาะพี่น้องสังเกตบ่ นี่ที่อยู่ใต้อุ้งผามนิดนึงพี่น้องนอกนั้นก็ อยู่แถวปากช่องนะครับ อันนี้คือลมแห้งครับลมกรรโชก เหมือนสิแห้งเลยแหละครับลักษณะลมแห้งก็เขาครับ ถ้าแห้งจริงก็จะเป็นสีส้มนี่ครับแถวๆนี้แหละ แถวๆตรง สวนผึ้งใต้สวนผึ้งลงมานี่ลมดีตลอดอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นทางผ่านของลมพอดีครับเชื่อมต่อกับประเทศพม่านะครับ มาพี่น้องครับมาเข้าสู่โหมดที่เราต้องเบิ่งกันคือโหมดฝนและฟ้าผ่าพี่น้องครับนี่สังเกตว่าอยู่แถวๆภาคตะวันออกมีอยู่แล้วเนาะฝนมาอยู่แล้วครับ ไปกันครับพี่น้อง ตี 3ตี 4 6 โมงเช้ายังไม่เห็นยังเนาะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเอาอุณหภูมิออกก่อน นะครับหรือว่าสิเอาไว้ นะครับจนฮอด9 โมง 10 โมงก็ยังบ่มีความครึ้มนะครับไปจนฮอดเที่ยง สังเกตว่าพี่น้องพอตะฮอดเที่ยงปุ๊บ อันขาวๆนี่มาแล้วครับ อันอะไรขออนุญาตเอาอุณหภูมิออกแป๊บนึงนะครับ ปักเป็นกล้องวิดีโอแล้วกันครับพอเอาอุณหภูมิออกปุ๊บ มันก็จะเห็นเรื่องของ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากขึ้นนะพี่น้องในช่วงเที่ยงนี่เริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มก่อโตแล้วครับที่ ตอนบนครับทางภาคเหนือภาคกลางพิษณุโลกพี่น้องเบิ่งเอาเด้อว่าอยู่พี่น้องอยู่โซนใดก็เบิ่งเวลากำกับนำครับว่า เบิ่งตัวนี้เบิ่งเมฆ สิ่งตาน้อยเบิ่งครับ2อันครับ เบิ่งว่าเมฆคลุมอยู่ตรงนี้ แบบนี้นะครับในช่วงเวลาใดครับ เนาะครับ จังทุ่มหนึ่งสิกะที่เห็นอยู่พิษณุโลกเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทางเชียงรายเชียงใหม่นิดหน่อยครับทางขอนแก่นที่แอดมินอยู่บ่มีปานใดครับ ก็ถือว่ายังเบาบางอยู่เนาะ ตั้งแต่บ่ายมาจนมาฮอดทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่ม เบาบางพี่น้องครับบ่แทบที่บ่เห็นเรื่องของเมฆคลุมแบบเยอะๆนะครับจนฮอดตี 1ของคืนวันเสาร์นะครับตี 2ตี 3ตี 4แอดมินบ่ได้โฟกัสเนื่องจากว่าภาพรวมนะครับที่แอดมินเบิ่งก็คือ บ่เห็นว่าเมฆสิคลุมตรงไหนเป็นส่วนใหญ่จนฮอดวันเสาร์นะครับ10โมงครับ11โมงครับในวันเสาร์นะพี่น้องเที่ยงครับจังสิเริ่มเห็นนะครับ มีเริ่มเห็นเมฆก่อโตแล้วก็เริ่มมีฝนตกปล่อยๆเป็นบางพื้นที่นะครับทางภาคเหนือนะพี่น้องเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย จุดที่เชื่อมต่อกับท่าขี้เหล็กกุล่ะพี่น้องครับทางพุ่นนะครับ ส่วนทางเวียงจันทน์เองก็บางๆครับพี่น้องบ่มีหยังท่าแขกนิดหน่อยเนาะแล้วก็ช่วงภาคกลาง นะครับมหาโคราชนี่โอเคมีนิดหน่อยครับพี่น้องครับอาจจะมีลิ้นมีหยังอยู่นะครับภาคตะวันออกกับมื้อนี้ก็ถือว่าเบาบางเหมือนกันครับส่วนภาคใต้ก็มีคลุ่มบางนะครับถือว่าบ่เยอะเท่าที่ควรในช่วงบ่าย 2ของวันเสาร์ครับ3โมงบ่าย 3ครับ15 นาฬิกา 16 นาฬิกา เหมือนจะพี่น้องเหมือนจะสังเกตว่าพี่น้องสังเกตว่าเมื่อกี้นี่ครับ ช่วงบ่ายโมงมาฮอด4โมงแลงนี่เหมือนจะฝนตกแล้วก็ เปิดออกไปครับในช่วงทุ่มหนึ่งของวันเสาร์ครับ2ทุ่ม 3ทุ่มครับพี่น้องครับ4ทุ่มบ่มีหยังเด้เพราะว่ามีหยังแอดมินก็บ่ได้โฟกัสเนาะอาจสิมีแหน่นิดหน่อยอยู่ตรงนี้ครับทางภาคตะวันออกค่อนๆมาทางภาคกลางในช่วง ตี 4ตี 5จางออกไปครับ6โมงเช้า7โมงในวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับจนฮอด8โมงพี่น้องมื้อนี้เฮาเบิ่งอยู่ในคืนวันศุกร์เนาะพี่น้องครับแสดงว่าเฮาสิเบิ่งฮอด วันอาทิตย์วันที่6เนาะพี่น้องครับในช่วงเที่ยงแล้วกันครับขณะนี้9โมงในวันอาทิตย์เด้พี่น้อง9โมง10โมง11โมง เที่ยงครับบ่ายโมงนะครับ เริ่มมีฝนเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะบ่ายโมงนะครับ ว่า บ่าย 2บ่าย 3จังสิเริ่มมีฝนเข้ามาในช่วงภาคกลางเคลื่อนมาทางภาคอีสานตอนล่างนะครับจนฮอด6โมงแลง จัง ที่เห็นชัดเจนเนาะแถวๆอุบลราชธานีนะครับ บุรีรัมย์ศรีสะเกษส่วนนี้เนาะพี่น้องแอดมินบ่ได้ฝนพี่น้องครับ ถ้าสิได้ก็ที่มีลักษณะของฝนกายคือจังมื้อนี้ครับเพราะว่าเบิ่งไว้มื้อวานบ่มีฝนนะครับมาฮอดมื้อนี้ก็มีนิดนึงนะครับประมาณ10นาทีเหมือนจะแห้งแล้วก็หายไปพี่น้องครับและจนถึงตอนนี้ก็ยังบ่มีฝนนะครับ ตอนนี้ก็คือช่วงนี้ช่วงคืนวันที่4ตี 1:39ครับพี่น้องเนาะนะครับอันนี้แอดมินเบิ่งให้ฮอดวันอาทิตย์ที่6เด้อพี่น้อง6โมงแลงเลยล่ะนะครับจังสิมีฝนในบางพื้นที่เนาะพี่น้องครับ โดยเฉพาะในภาคอีสานก็ออกไปทางพี่น้องทางสุรินทร์โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลนะครับไปจังซั่นครับส่วนขอนแก่นโล่งโปร่งสบายพี่น้องครับในเขตขอนแก่นนะครับอุดรก็ คือกันครับผมบ่เห็นว่ามีความเข้มของเมฆอยู่ในโซนอุดรกับขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับทางท่าแขกก็เสีย เวียงจันทน์ก็บางๆครับแสดงว่าช่วงนี้ท้องฟ้าเปิดในโซนที่แอดมินพูดถึงนะครับ ส่วนภาคเหนือเองก็ โดยส่วนใหญ่ก็ มานิดหน่อยครับพี่น้องบ่เยอะนะครับอาจจะมีครึ้มมีฝนแต่ว่าโดยภาพรวมก็คือท้องฟ้าเปิดดีนะในช่วงเช้ามาหาเที่ยงมาหาบ่ายส่วนช่วงบ่ายก็ที่เป็นเรื่องของการครึ้มแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนแน่นอนพี่น้องครับในพื้นที่ที่แอดมินเบิ่งไว้นะครับ คืนนี้เดึกไปหน่อยครับสำหรับคลิปนี้ขอแอดมินขออนุญาตเอาซ้ำนี้ไว้ก่อนนะครับน้องพ้อกันจังใดในคลิปต่อไปครับทุกการเดินทาง ปลอดภัยทุกการเดินทางด้วยพี่น้องครับนะครับ สวัสดีครับ